สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความคิด การที่ต้องตัดสินใจ หรือการรอคอยผล รอคอยข่าวสารนะคะ อาจจะทำให้คุณกังวลหรือว่าลังเลใจเกิดขึ้นได้ ด้านการงานสัปดาห์นี้อาจจะได้เผชิญนะคะ เรื่องของการพูดคุยเจรจา การติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะมีความคลุมเครือ หรือไม่ชัดเจน ชาวเมษต้องไต่ตรองนะคะ เอกสารหรือว่าข้อมูลให้ดีนะคะ ก่อนที่จะถ่ายทอดต่อ หรือสื่อสารต่อออกไป สัปดาห์นี้เด่นเรื่องของโทรทัศน์นะคะ หรือการ work from home การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อทำงานการใช้โทรศัพท์หรือการติดต่อประสานงาน พบเจอคนหน้าใหม่ๆนะคะ หรือทางใกล้ทางไกลการติดต่อต่างถิ่นต่างๆ สัปดาห์นี้บอกถึงการใช้สติ ใช้ความชัวร์นะคะ มีข้อมูลที่แน่น จะช่วยเสริมให้การงานของชาวเมษราบรื่นมากขึ้น ชัดเจน ตรงประเด็น เรื่องของการเงิน เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายช่วงนี้นะคะ อาจจะมีตึงมือบ้างบางรายถ้าทำธุรกิจก็มีผลกำไรที่ยังไม่เด่นชัดมากนะคะ อาจจะต้องลงทุนไปก่อน รอผลกำไรอีกสักระยะ บางรายก็เกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของครอบครัว คนใกล้ตัว อาจจะมารบกวนนะคะ ทำให้ชาวเมษต้องใช้เงินมากช่วงนี้ ด้านสุขภาพ การเดินทางนะคะ โดยเฉพาะทางน้ำต้องระมัดระวังหรือโรคนะคะ เกี่ยวกับธาตุน้ำต่างๆ อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เป็นช่วงที่ต้องนิ่งๆนะคะ เพื่อสะสมข้อมูล หรือค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ต้องคิดต้องตัดสินใจร่วมกัน อาจจะต้องใช้ความชัดเจนนะคะ ให้ความช่วยเหลือต่างๆเพื่อเป็นการถนอมความรักของชาวเมษให้ราบรื่นสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ